เข้าไป
เดี๋ยวเอากลับเข้าไปให้ก็ได้เข้าไปรอข้างในนั้นแหละไป
<laughs>
ข้าเป็นไหมเนี่ย
ข้าเป็นมันเก่ง
ลูกของมันรอบนั้นก็หายไอไอตัว
ไปตัวน้ำตา
ตาสวยๆ
ตัวผู้กี่ตัวลูก
ลูกมันก็หายตัวผู้สองเมียสาม
นี่ไงจะเอาไปแล้วจะเอาไปแล้ว
มันเข้าลำบากมันรอดลำบากมันต้องก้ม
อืม เออเดี๋ยวเขาเอาเดี๋ยวเอาเข้าไปให้ เออนะเข้าไปรอไป
คุยกันรู้เรื่องอ่ะ โอ้คุยกับไพรู้เรื่องไม่ธรรมด
<laughs>
โอ้ดูแล้วมันต้องมุดมุด
า
ใช่
เข้าไปงั้นนะโอ้
มันต้องขุดให้มันไอ้เข้าง่ายๆมันออกลำบาก
หมาน้อยหมาน้อย
โอ้ยแลดูลำบากลำบนเนาะเอาให้มันขุดก่อนให้ขุดก่อนเอาขุดก่อนเอา
หมาน้อยหมาน้อย
เข้าไปยังไง
<laughs> ไอ้นะไอ้เนี่ยมันน่าย่น
ไม่ใช่หมาลูกไอไอไอ ไอไอเป๋นั่นนะลูก
เดี๋ยวแม่มันก็ทับ
<laughs>
นอนทับอ่ะ
ไม่ทับหรอกแต่ทับมันทับตั้งแต่วันแรกนะ
ห้าตัว ใช่ไหม
เนี่ย เออไอตัวเนี้ยเหมือนจะกินไม่ทันเขาดูมันไม่ค่อยมีแรง
มันขี้เซา
น้องสุดท้องมั้ง
น่าจะออกมาที่หลัง
มันตัวสุดท้องมั้งลูก
มันฉลาดเนาะมัน
โอ้มันกลิ้งออกมาเลยฝนตกเดี๋ยวตกไปในท้องร่องเนาะ
เปียกว่า
ไม่เปียก
เอาสังกะสี
เดี๋ยวมันตกลงไปท้องร่อง
โพรงมันเปียกไหมพี่ไอข้างในน่ะ
สังกะสีใส่บน ใส่บนไม้ผลิต
ชื้นชื้น
มันก็ไม่เปียกแล้ว
ถ้าฝนตกมันก็ต้องเปียกอยู่นะใช่
ใช่
อืมเป็นผ้า
ไหมมันลงไปยังไง
ฮะ
ก็บอกว่าเอามาตรงนี้เนี่ยนะตรงนี้มันไม่เปียก
อย่าเอาอย่ายกมันออกมาเอาสังกะสี
เดี๋ยวเอาไอ้นั่น
ไปวางปิดไว้
ปิดไว้ก็ได้
มันน่ารักมาก
เออ พยายามเนี่ย
มันรู้จักเลี้ยงลูกมันด้วยนะ
ปิดไว้ก็ได้
ว่าแล้วมันว่ามันต้องมาตรงนี้เพราะมันขุดไว้ตั้งนานแล้ว
ลูกมันไปอุดไว้ในครัวก็มีบนเบลออะไร
ตั้งแต่มันท้องอะมันขุดไว้ตั้งนานแล้วขุดแล้วก็มานอนมัน
ห้องครัวมันเปียกเนาะแรงตากมันเปียกมันก็เลยมา
ตรงเนี้ยฝน